สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกมเนรมิต กับการสร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้าน เราจะสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับคนหรือชุมชนทั่วประเทศที่ขาดแคลนหรือเดือดร้อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ต้องการร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับ สมัครมาได้นะครับทาง Facebook เกมเนรมิตนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เพราะนี่คือการต่อสู้ของคนมีฝันการแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง คิดสร้างสู้ให้ โดยมีรางวัลใหญ่ปลายปีนะครับ นั่นก็คือบ้าน เอส ซี จี Heim นวัตกรรมเพื่อที่สุดของการอยู่อาศัย มอบบ้านพร้อมที่ดิน มูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สิบสอง ล้านบาทครับ และตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สถานสงเคราะห์คนชรา เฉลิมราชกุมารี หลวงพ่อเปิ่นอุปถัมภ์จังหวัดนครปฐมนะครับ เราไปชมการก่อสร้างกันต่อดีกว่าครับ
สัปดาห์ที่แล้วการเนรมิตเกิดขึ้นที่สถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีจังหวัดนครปฐมสถานที่ที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องทำการเนรมิตสวนสมุนไพรขึ้น ซึ่งผู้เข้าแข่งขันแบ่งออกเป็นทีมสีแดงผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านคุณปฐมภพและคุณสุจิตตาคู่พ่อลูกนักจัดสวน ทีมสีขาวคุณภราดรและคุณเบิ้มธนากรศรีชาพันธ์คู่พี่น้องนักเทนนิสขวัญใจชาวไทย การเนรมิตเริ่มต้นในเวลาเที่ยงตรงซึ่งทั้งสองทีมจะต้องทำการเนรมิตพื้นที่ในความรับผิดชอบของตัวเองที่ได้รับการออกแบบเอาไว้โดยมีการแบ่งสัดส่วนดังนี้ ทางรายการและ เอส ซี จี จะสร้างพื้นที่ส่วนกลางให้และทีมสีขาวรับผิดชอบทางฝั่งซ้ายโดยมีการออกแบบหลังคาเป็นปั้นหยาประยุกต์สองชั้นปูด้วยกระเบื้องเพรสทีกสีโกลเด้นบราวน์และตกแต่งลวดลายบล็อกปูพื้นเป็นรูปเทนนิส ทางด้านทีมสีแดงดูแลพื้นที่ทางฝั่งขวาโดยมีการออกแบบให้หลังคาเป็นสไตล์บาหลีโดยปูหลังคาด้วยกระเบื้องไอราสีโกลเด้นทีคและแต่งลวดลายบล็อกปูพื้นเป็นรูปดอกไม้ ในสัปดาห์ที่แล้วงานก่อสร้างของทีมสีขาวก็ได้ทำการติดตั้งหลังคาแล้วก็วางลวดลายบล็อกปูพื้นรูปเทนนิสจนเกือบจะเสร็จสิ้นทีมสีขาวก็ช่วยกันเนรมิตกันอย่างเต็มที่แหละครับ ทางทีมสีแดงก็เช่นกันได้ทำการติดตั้งหลังคาของตัวศาลา แล้วก็บล็อกปูพื้นด้วยลายดอกไม้แหม่ซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วแหละครับ และดูเหมือนทีมสีแดงจะได้เปรียบครับตรงที่ปูพื้นศาลาใกล้จะเสร็จแล้ว และเกมการแข่งขันที่หนึ่งเกมชิมสมุนไพร
ตะไคร้ครับ ช่วยระบบการไหลเวียนของโลหิต
ทั้งสองทีมผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
อีกครับ
แล้วก็เป็นทีมสีแดงครับ
ตะไคร้ช่วยขับลมครับ
ที่สามารถเอาชนะไปได้ในเกมแรก
สรุปแล้วนะครับสำหรับ เกมที่หนึ่งนะครับทีมที่ชนะนะครับทีมสีแดงรับไปสิบคะแนนครับ
และขึ้นนำสิบคะแนนครับ เกมที่สองเกมเปตองยักษ์ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสูสีงัดไม้เด็ดออกมากันอย่างไม่ยั้งเลยแหละครับ ทีมสีแดงก็โยนเฉียดไปเฉียดมาแหละครับ เรียกว่าลุ้นกันสุดๆเลย โอ้โหดูแล้วใกล้เคียงมากครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ย
อื้อหือน่าเสียดายครับแต่ก็เป็นทีมสีขาวนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปทำให้คะแนนของทั้งสองทีมเสมอกันที่สิบคะแนน
ตอนนี้ทีมสีขาวตีตื้นขึ้นมาเป็นสิบคะแนนต่อสิบคะแนน
กับบอลคิดว่าคงขออนุญาตให้คุณพ่อไปพักแล้วกันครับ
อ๋อนะครับตกลงทีมสีขาวเลือกให้คุณปฐมภพ
นะครับ
ไปพักนะครับถ้าคุณจะกลับมาอีกทีก็ เมื่อถึงตอนโหวตเวลาของคุณกับเกมเนรมิต หมดแล้วครับ เชิญไปพักครับ
จากการที่ทีมสีแดงแพ้เกมที่สองคุณปฐมภพต้องถูกไปพักจากการแข่งขันเหลือคุณสุจิตตาเพียงคนเดียวการเนรมิตครั้งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปครับ เวลา สามนาฬิกาทั้งสองทีมยังคงเร่งเนรมิตกันอย่างไม่หยุดพักทางทีมสีแดงก็เริ่มนำสมาร์ทวูดมาเป็นระแนงเพื่อให้กลายเป็นสวนแนวตั้งในสวนสมุนไพร แล้วก็เริ่มมีการนำกระถางต้นไม้มาตกแต่งให้สวยงามรอบบริเวณสวนสมุนไพรกันแล้วล่ะครับแม่คุณสุจิตตายังคงคุมงานด้วยตัวเองเหมือนเดิม ทางฝั่งทีมสีขาวคุณเบิ้มและคุณบอลก็วางแผนเคร่งเครียดกันเลยล่ะครับแล้วก็เริ่มอัดทรายบนบล็อกปูพื้นและมีการใช้มินิคอปเปิลมาทำเป็นทางเดินเข้าศาลา แล้วก็ลงต้นไม้ในสวนสมุนไพรและมีการตกแต่งทางเดินด้วยหินเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับสวนสมุนไพรยิ่งขึ้นครับ เปอร์เซ็นต์การเนรมิตของทั้งสองทีมดูจะไม่ค่อยทิ้งห่างกันเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมทั้งผู้เข้าแข่งขันและทีมช่างยังคงลุยงานกันอย่างเต็มที่เรียกได้ว่าไม่มีละสายตาเลยแหละครับ ทีมสีแดงที่เหลือคุณสุจิตาหญิงแกร่งเพียงคนเดียวที่คอยควบคุมงานก่อสร้างสวนสมุนไพรและยังต้องวางแผนสู้กับทีมสีขาวที่มีทั้งคุณเบิ้มและคุณบอล ทีมสีแดงแม้ว่าจะเหลือคุณสุจิตาเพียงคนเดียวแต่ก็ยังสามารถวางแผนแบ่งงานให้กับทีมช่างได้อย่างลงตัวแม่งานนี้เรียกว่าสูสีครับ
ตอนนี้ทีมสีแดงนะครับเหลือเพียงคุณสุจิตตาผู้หญิงตัวคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าการวางแผนก่อสร้างของเธอเนี่ยดูแล้วไม่ได้เสียเปรียบทีมสีขาวเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เกมอาจจะพลิกก็ได้เริ่มสูสีกันแล้วนะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกลับมาติดตามชมเกมเนรมิตครับ